สวัสดีนะคะ ที่นี่ชะอำชะอำ นี่นะคะนี่แมทคู่ใจนะคะแมทคู่ใจนะคะ โอ้ลมทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะ วันนี้ มาแล้วขาโพนเลย วันนี้ไม่ได้ฝังขาแน่แน่นอน แน่นอน100% เห็นไหมคะ นี่มากับคนรู้ใจนะจ๊ะ อากาศดีไหมคะวันนี้ ฝนไม่น่ารีบเลย
ไม่มีแดดแต่มีน้องฝนมาแทน
เห็นไหมน้องฝนมาแทนวันนี้น้องฝน เราอุตส่าห์จะได้ฝังขาอยู่แล้วเชียวดูซิวันนี้อุตส่าห์แมวเหมียวมายังไม่ได้ถ่ายรูปกับแมวเหมียวเลย พาแมวเหมียวมาเที่ยวมุดอย่างเดียวเลย อุตส่าห์พามาเที่ยวนะเนี่ย นี่นะคะเราให้ดูรอบๆถามมีคนไหมพอมีครับ ก็มีแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ พอประมาณนะคะ มานั่งค่ะ ทะเลค่ะทะเล นี่นะคะ นี่โชเฟอร์ยืนรอฝนอยู่ ยืนรอฝน <coughs> โอ้อุตส่าห์จะได้ฝังขาซะหน่อยวันนี้สงสัยจะช่วย ฉลูมาลงมาเสงอะ
ถ้าโดนก็โดนไป
นี่นะคะเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันตกไหมเราจะได้ฝังขา นะคะไม่งั้นเราจะไม่ได้ฝังนะคะเนี่ย
อ๋อไปนู่นเลยอ่ะ
ให้มันเลยไปเลยค่ะปูให้มันเลยไปเลยค่ะปูค่ะปูให้มันเลยไปเลยนะคะป
ลงจางมาแล้วแต่ว่า
ู
จะถึงหน่อยบางๆน่าจะบางๆน่าจะโดนบางๆ
นะคะ ที่นี่ชะอำวันอาทิตย์ ช่วงนี้ก็น่าจะมีพอมีคนนะคะ
เยอะอยู่กว่าที่แล้วที่แล้วเราก็มา
อ๋ออาทิตย์ที่แล้วไม่มีแต่อาทิตย์นี้พอมีแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้นั่งตรงที่เขาแบบจัดเรามานั่งตรงบริเวณที่ ใต้ต้นสนค่ะเอาเสื่อปูแล้วก็เอาอาหารมาทำเองก็คือครัวไม่ต้องซื้อ เราเอามาทำเองแล้วก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรกับใคร ก็จะปลอดภัย กว่านะคะ คือถ้ากลัวเราต้องการมาเอาบรรยากาศต้องการมาฝังขามาฝังที่ทรายเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เลยไม่ได้ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ฝังไหมเพราะว่า ขาวมานู่นแหละ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้นะคะ นู่นนะคะขาวมานู่นแหละ เนี่ย นะคะ ทะเลไม่มีอะไรทะเลก็มีลมมีดินมีหินทราย สบายสบายมีต้นสนให้นะคะต้นสน นะคะเพื่อนๆมาเที่ยวมาพักผ่อนได้ค่ะไม่ต้องไปนั่งไม่ต้องวุ่นวายกับใครนะคะ บ๊ายบายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะสาวกุ้งวิลแชร์พาเที่ยวพากินนะคะ บ๊ายบาย